สวัสดีครับผมมอสเด็กตกปลายาวครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์เด็กตกปลาแปลงยาวครับ
แล้วหนูเป็นใครคะ เป็นใครคะ เร็ว เป็นเพลงค่ะบอกแก เป็นเพลงค่ะเจ้าของช่องค่ะบอกเงี้ย เอานี่เราทำอะไรกันดีเด็ก
หาตกปลาฉลาดเล่นเนี่ย
ๆอ่าดูนะครับผมเมื่อวานหนึ่ง มา survey ดูนะครับผม ปลาฉลาดขึ้นเยอะเลยลองดูครับว่ากุ้งฝอยปลาฉลาดจะกินไหมวันนี้เราใช้กุ้งฝอยปะทะปลาฉลาดนะครับผม
แมนครับแมน
นู่นขึ้นเต็มไปหมดเลย
แม่นลายแม่นลายแม่นลายแม่ขึ้นใหญ่เลยเนี่ยครับ นะโอ้โหตามร่องเลยนะ ตรงนู้นก็เยอะเนาะ
ตรงเยอะ
อ่าโอเคโอเคไป่ะเริ่มครับผมเดี๋ยวให้น้องนนท์ใส่คอไว้นะครับ
ครับไปติดตามชมผล
ครับผม
ไปครับผม
งานครับ
ติดตาม
ไป
ครับผม
ลุย
นี่ครับวันนี้จะมาตกปลาฉลาดกันนะครับ นี่ ขึ้นเต็มนะครับ มาครับ
เพื่อนนู้นไปร่มนู้นเลย
ใส่เหยื่อก่อนไหมครับ
ไปร่มก่อนเดี๋ยวค่อยทำทีเดียว
นี่ครับผม
หาร่มให้น้องก่อน
นู่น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 ล่มอยู่นู่นครับ มาครับมา เบ็ดนอนลงครับ ใช้เหยื่อเป็นกุ้งฝอยนะครับ
เกี่ยวเต็มตัวนะเพื่อน
ครับผม
เต็มตัวแล้วปีหัวออก
เอาหัวออกใช่ไหม เอาหัวออก นี่ครับเหยื่อเป็นกุ้งฝอยนะครับ
ตัวไม่เกี่ยวให้ดู โอ้ยใช้ตัวเล็กๆพอ
ไปครับ
ปีหัวออกยัง
วิหัวออกแล้วครับ
เนี่ยพี่อย่างนั้น
ไปครับ
ถึงว่าไปเข้าน้ำอยู่ดิ มาถึงปุ๊บ
ย้ายหม่องครับย้ายหม่อง
ดูออกแล้วงาม
นะครับพี่มอสได้ปลาแล้วครับ
หมอครับไม่แห้วแล้ว
นี่
น้องตกไหมนั่นนะ ร่องดีๆน้องเขียวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงพี่เรา เลยผมอยากให้อืม
ให้น้องได้สักตวงก่อน อ่าพี่นนท์พาน้องเขาไปตกสิ เป็นร่องไหน
อย่าง เมื่อนี้ไปเข้าต้นไม้เลย
เดี๋ยวผมวางเบ็ดไว้ให้พี่มอสนะ นี่ผมมาตรงนี้ครับ นี่
หอย
อย่างนี้ต้องลายตื้นนะดิ
ตื้นเนี่ยซัปเปอร์ต่ำๆดิ
ปึ๊บอ่า
เอาเอาโดนแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ให้น้องกันนะ
เฮ้ย เป็นหยังอ่ะคือคือฟุกแถวอ่ะ
งงเลยนะผมสลัดที่นี่อยู่สลัดทุ่นอยู่
โอ้ไม่ตกเลย ซัปเปอร์ ซัปเปอร์ต่ำๆหน่อย
วันนี้เราวันนี้ปลาหมอไซส์สวยๆเลย
เออถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยแล้วโอ
เอาถือถือปลา
้ ยโถแม่โถแม่ดิโถแม่ดูกันเร็ว
นี่นะครับ
แต่ว่ากล้องไงวะ มือถือพ่ออยู่ไหนนะ
เอาหมายแตกนะ
ลงสูงเนี่ยหมุนขึ้นเนี่ย เบาๆเบาๆหน่อย
นะ ทีมงานหมายแตกนะ
ทีมงานหมายแตกแน่
ด้วย
นะ
หมายแตก
หมายแตกแน่เฮ้ย ดูดิ ได้แล้ว
อือปลาหมอตัวไซส์ใหญ่ๆด้วย
นะเข้าใจป่ะผมกำลังไงเนี่ย
สายสวยมากเลย
เนี่ย
เออ
สลัดทุ่นไปข้างหน้า
เออของกุ้งฝอยยังไงก็กิน อ่ะพี่มอสแกะ
แป๊บนึง
แล้วครีมก็ไม่เอามานะพวกนี้นะ
เขาได้กันหมดแล้วเหลือผมคนเดียว
อ่ะโอ๊ตครับแล้วคากล้องคาแล้วถึงก็จะไปส่องใครอะครับกล้องมึงอะ เห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็ทีหลังก็เป็นเป็นเป็นตากล้องอันนี้แล้วครับเราอะ
ครับ
เราไม่เหมาะจะเป็นทั้งตกตกปลาเป็นทั้งกล้องดีแล้วลูก
แมนครับ
ก็ไม่เอามา
ใจเย็นใจเย็น
ยกขึ้นยกลงครับปลาพวกเนี้ย
วางแค่ไม่ได้
ใช่วางแช่ไม่ได้กินต้องยกขึ้นลงให้มันเหมือนมีชีวิต
โอ้ยก็ยกแล้วก็วาง ไม่ได้ยกเหมือนเบ็ดยกอย่างนั้น
เดี๋ยวให้น้องหมาบีบหัวออกอ่ะ
บีบไปแล้วนะ
เนี่ยไอ้ไอ้หลาดแน่นอนเนี่ยขึ้นไอ้หลาด
อ่ะ อ่ะยอง เสียงเพลงถือไว้นะ นะอืม
stopper ต่ำๆหน่อยเออ
แปะ
แต่มันกินลึกกินลึกนะ
นี่ครับ สองสองคนครับ
กินลึกปลากินลึกมาก
งั้นงั้นงั้นดึง stopper เองหน่อยอ่ะ
เนี่ยกินอย่างเงี้ย
ของเองอ่ะน้ำมันลึกเปล่า ลองดูดิ
นะอย่าจุ่มน้ำหมายแตกนะ
ไม่แตกหรอกปลาหมอ ปลาหมอไม่เขาหมายแตก
อ่ะ ถือไว้เพลงอย่าขยับทุ่นนะ
ประมาณโอ้ยลึก ลึก เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยฟองขึ้นเลยป่ะ เองมันต่ำไปไอ้นนท์เอาขึ้นอีก อ่าต่ำไป เองปล่อยเย็นเย็นน่ะหมุนเนี่ย ทำไม่ดีทำไม่ดีหนูไม่ถึงหนูหมุนหนูต้องหมุนสิลูกหนูไม่หมุนก็สายยาวสิลูกอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ยนี่ สายมันจะเอาคันคันสั้นๆมา
คันมินิอยู่นี่
นี่ครับพี่มอสพี่มอส ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง
นี่หมายผมจริงนะหมายแตกเลย ไม่ใช่เรื่องเรื่องหมายมีเยอะแยะ
เองปล่อยเลยมันลุกไป นะติดไม้แล้วกุ้งห้าห้าห้าพ่อบอกแล้วมานี่
อืม
เฮ้ยกุ้งเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย เสีย เอ้าไปแล้วอ๋อนึกว่าขาด สายเส้นเล็กด้วยเบาๆนะลูก
แต่หน้าเล็กมากนะ
หัวออก นะจ๊ะ ไปยก
มันรู้สึกลายปลากิน
ถ้ามันกินก็ย้ายไปตรงนู้นหนึ่งเพลงนี้เหรอ นี่ ให้สองตัวคู่ตรงนี้ เออ
นี่
เดี๋ยวเองดูเขา
วัดดิวัดวัดวัดสวนเลย สวนเลยตู้ หลุด เพียงเอากุ้งไว้พี่เลย อยู่ครับ
อยู่
น้องหลุดไปแล้วตัวเมื่อกี้ กินผมแทนแล้วมั้ง กล้อง แจ๋วแล้ว
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ ผมย้ายหมอกกันกว่าท่านผู้ชม
ไปไกลๆ
เฮ้ย ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะท่านผู้ชม ถ่ายอยู่นะครับ นั่นแหละกินกันนะครับ คุณพ่อพอคุณเลยคุณน้องคุณได้อยู่แล้วอ่ะ
ไปดูกันนะ เองดูเบ็ดไว้นะ หนึ่งตัวกระแต้มสวยๆ
นี่ เอาเซียนแล้วนะครับคุณมอสอ่ะ
ให้
น่าได้อีกแล้วเหรอครับ
ตัวเดิมครับผมยังปลดไม่เสร็จ ปลดยาก ตื้อตื้อ เพียงแบบกุ้งให้พี่หน่อย เอากุ้งให้พี่หน่อย ยกถุงกุ้งมาเลยวางไปด้วย รอรอ ไอจุด อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วัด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  เอ้า หลุดอีกแล้ว แหม ไว้แรงๆหน่อยนะเพลง ปล่อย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  ไปดูของเป็นเพลงกันครับ ถือไว้ วางไว้เงี้ย เดี๋ยวสั่งวัดวัดนะ
โดนครับโดน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสี่หนึ่งครับสี่หนึ่งครับ
โอ้โหตามมือผม
อืมเพลงเพลงวัดวัด อยู่ นี่ครับขอเป็นเพลงนะครับ เห็นไหม นี่ครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ครับไปตามชมผลงานครับนี่นะครับเป็นเพลงก็ได้นะครับ นี่ หนึ่งแต้ม สวยๆ กับ ข้ามน้องนา ครับ ไปติดตามชมผลงานตัวต่อไปครับพี่นนท์ได้ยังครับ
ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง
หกหกหนึ่งนะครับ ว่าไงครับ พี่นนท์ แหมเมื่อกี้ผมอยู่นู่นได้ยินอะไรไม่ผิดนะ ผิดไหม
ปิดคลิปแล้วลูกมันมืดแล้วไม่มีแสง
ผมยอมคุณแล้วครับคุณมอส
อ้าวยอมคุณผมคุณยอมผมแล้วใช่ไหม
ครับผม
บอกแล้วอย่าท้าทายอำนาจมืด
ใช่อำนาจมืด นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ อ่า ก็พอได้ครับ หมอหมอ
นี่ ใส่สวยๆเลย
ไซส์สวยๆนะครับผม นะ ไซส์สำหรับปิ้งย่างเลยนะครับผมไซส์ที่สวยงามเลยอ่ะบาย วันนี้
มีคนหาทางนั่นมืดครับ
ครับผม <laughs> ก็บอกแล้วให้เป็นช่างกล้องไงดีอย่าไปเป็นนักตกปลา
เดี๋ยวคอยดูนะเวลาผมได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผู้คนคอยดู เดี๋ยวคอยดูครับ
<laughs> ว่าไงครับคุณยังมีอะไรจะขิงไหมครับ
ไม่มีครับไม่พูดเยอะครับผลงานเห็นอยู่ข้างหน้าครับ
ว่าไงวันนี้เด็กตกสำเร็จไหมลูก ได้กี่ตัว พอใจยัง ไม่พอใจแล้วกี่ตัว
เอาเยอะกว่าผมครับ
ฮะ แม่วันนี้นะครับผมบรรยากาศก็ท้องนานะครับผมโพลเพแล้วตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้ว ต้องลากันไปแค่นี้นะครับผม
ครับ
ยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเด็กตกปลาด้วยครับ
ครับผมตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น D T P P Y Channel นะครับผมก็คือเด็กตกปลาแหละครับแต่เป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษนะครับ เอาไล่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 โอ้โหโอ้โห
นี่ลากไปติดกับปุ้ง
โอ้ยอดเลยอดเลย
จะปิดคลิปสวยๆหน่อยฮะ
อดเลย แหมอดเลยอดเลย
มันลากกันดึงไปเลย
โอเคโอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปกลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้านแล้วครับผมวันนี้